สวัสดีค่ะ มื้อนี้แพรวก็สิกลับบ้านเนาะค่ะ เพราะว่าเราบ่ได้หยุดแหมวันที่สามสิบเอ็ดวันที่หนึ่งเนาะ อันนี้ก็สิกลับบ้านปีใหม่ นั่นล่ะ แล้วอั่นยายเลาน่ะโทรมาเว้าสู่ฟังว่า โอ๊ย กูฝัน กูฝันบ่แม่นกูสิได้หลานแล้วบ่ว่าซั้นเพิ่นว่านะ เพิ่นว่าอั่นฝันว่าได้อุ้มเด็กน้อย เออ แต่ว่าบัดห่าว่าได้อุ้มเด็กน้อย แต่ว่ามันอวบอวบเนาะ เลาว่าบัดห่าว่า อันนั้นฝันว่าได้อุ้มเด็กน้อยอวบอวบขาวขาว เออ สิได้เงินเลาว่า แล้วเลาว่าแล้วกูสิได้เงินหยัง กูว่ากูได้หลานคักคักว่าซั้น ฮ้วย เลาคือสิฝันแม่นแท้ มื้อนี้ข้อยสิเอาเงินไปให้เลา <laughs> เดี๋ยวทุกคน ตอนนี้ก็อยู่หน้า เออหม้องกดเงินแล้ว หน้าโลตัสเนาะ เดี๋ยวลงไปกดเงินจักคราวก่อนเด้อ ไป ฮ่าได้เงินมาแล้ว <laughs> ตื่นเต้นเดะ แต่กี้น่ะก็เคยให้เลาอยู่ ก็บ่แม่นว่าบ่เคยให้ ให้ตอนนั้นช่วงที่ว่าจบใหม่ใหม่แล้วไปเฮ็ดงานได้เดือนสองเดือนนะ เออ เดือนแรกแม่นบ่ก็ให้ เดือนสองก็ให้ เดือนสามก็ให้ พอออกรถปึ๊บบ่ได้ให้เลย เออ อันนี้ก็เพิ่งสิได้ให้อีก ทุกคนทายเบิ่งดูว่าสิให้จักบาท <laughs> ว่าสิให้เลาหมื่นหนึ่ง อืม ให้สมกับแบบว่าเด็กอ้วนอ้วนเนาะ ที่ว่า ที่เลาว่าเลาอุ้มอะนะ เออ บัดห่าสิให้สองพันสามพันมันก็สิบ่สมว่าเด็กอ้วนเนาะ อืม นั่นแหละ เดี๋ยวท่าไปเบิ่งเด้อ ทุกคน ฮอดบ้านแล้ว แล้วข้อยก็เอาเงินใส่ไว้อยู่ในซอง ในซองอั่นอัลตราซาวด์แหม ข้อยเคยไปอัลตราซาวด์เนาะ อัลตราซาวด์มดลูก เออ เดี๋ยวสิไปตั๋วเลาว่าไปอัลตราซาวด์มา เจ้าเบิ่งผลมัน เขาว่าข้อยมีเนื้องอก ตั๋วเลา ตั๋วเลา มาท่าเบิ่งเด้อค่ะ
พันได้พันหนึ่งร้อยบาท
ซื้อไปแล้วเด้
นั่
นั่นล่ะลอตเตอรี่มันหกล้านเขา ที่ว่าโอ้ยซื้อลอตเตอรี่จังไหนลอตเตอรี่แล้วมันหกล้าน
บรุษว่าไม่กอด
ไทย เจ๊เจ๊ดันว่าที่เก็บ
แค่แค่ไป
อันนี้แจกค่าของขวัญให้แล้วนะคะ
เจ๊เก็บเจ๊เก็บได้บ้างเจ๊เก็บนะ
เศร้าใจ
นะ
น้ำหมอ
เอาถาม
รสชาติ
ว่า
หมอรสชาติ
เจ๊เก็บนะ
ไหนได้บ่ลูก
อ๋อเดี๋ยวให้
เจ๊เก็บอันวะ
บ่เบิ่งเบิ่ง
เอาบ่มันมีเงิน
ว่าที่เบิ่งเป็น
บ่มันมีเงินบอกเขาว่ามีเงินเด่นนั่นจะค่อย
เจ็ดเจ็ดได้อยู่
เอาสิบตัว
เอาให้เบิ่งเขาบ้งให้เบิ่งอยู่แหม
ก็จะขายเป็นแม่มึงว่าสิรู้มึงต้องให้กูมึงบ่มีกล่องพันมึงก็สิรู้
โอ้ย
หา
ไม่ได้ส่งให้สีไหม ไอ้บ้านลูกกูไอ้บ้านลูก
อัน
เดี๋ยวเนี้ยพี่ตะแล่
บาทบาท
เป็นหมื่นมาบาทหนึ่ง
ว้ายเนาะกระสร้างแม่มึงเดียว
กระซังแม่มึงแล้ว
ลูกแม่มึงก็เอาแม่มึงก็กระสร้างแม่มึงเดียว
เอามาฝากไว้บอก
ว้ายเอายังกันเลย
วันปีใหม่ว่ะ
หนึ่งสองสาม
นั่นแหละลูกว่าลูกรับเล่นรับเล่น
เอา
ลูกเขาก็มีเงินเงินมาแต่ใส่
นั่น
เอาห้องเงินค่าความเสี่ยงอะไร
จักบาทแล้วมันมันเขาจะบาท
จักหมื่น
หา
สไลด์
เขาเก่าพันต่อ
ถ่ายรูปถ่ายรูป
มันจับจอจ่าใต้รูปพี่หุ่น
ลูกให้เบิ่งว่าเบิ่งแหน่เบิ่งแหน่ก็สาม
หมื่นหนึ่ง
หกเจ็ดแปดก็โอ้ย
จะบอกว่าเขากินของมึง
เฮ็ดมาเฮียมือจากพันด้วยเนี่ยเฮียมือจากพันนะเฮียข้างหลัง
บ่เนี่ยบ่มี
บ่เบิ่งหอดบ่เบิ่งหอดอย่างเลยเขาว่าเบิ่งแหน่เบิ่งแหน่เป็นก้อนหยังก็บ่
บ่บ่มีหยังปกติดี